เดี๋ยวจอยไป
โอเคก็สวัสดีชาว Speed Over Gamer Thailand เอ้ย Black
วินโดว์เซน
Factor ครับ BlackFuster โอเค เรามาอยู่กับเกม Dungeon Rampage part ที่2แล้วนะครับ ก็มีแขกรับเชิญในคุณไฟ ไอ้ไฟทักทายหน่อย
สวัสดีครับ
โอเค
สวัสดีครับ
ทักทายแฟนคลับหน่อย
ทักทายแล้วตะกี้
โอเค เราก็ มึงเข้าไปเลยครับ
อ่ะ โอเคครับให้ผมเข้าไปใช่ไหมครับ
เดี๋ยวกูจอยไป
จัดเต็มเลย
ก็จะสอนวิธีจอยด้วย โอเค นี่ครับ คุณเห็นรูปเพื่อนคุณไหม มันจะเขียนว่า GON join เขียนคลิกเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
คุณเข้ามายังครับ
รอแป๊บเดียว
โอเค อ๋อ
อะไรเนี่ย XP กาก นี่ part ที่2นะครับ
ช่วยมันก่อนครับ
เวลอะไรแล้วเนี่ย
เวล53ครับ
โอ้ย ยังอ่อนอยู่
คุณเล่นไม่ชวนผมเลยนี่ครับ
ก็มึงบอกมึงไม่เล่นเอง
คุณชวนผมเล่น ผมก็เล่นอยู่ดี
ไปตอนไหน กูเห็นมึงบอกไม่อ่ะ
ก็ใช่ไงกูบอกว่า ถึงมึงชวนกูเล่นกูไม่เล่นอยู่ดี
ไปคนละทาง
ถูกปะ
เพราะกูได้มีดดาบเทพมาแล้วอ่ะ
เหรอ
ดูเดี๋ยวดู
ขออาหารหน่อย
กูไม่ได้เอาอาหารมา
จะตายแล้ว อ้าวกำ มึงเล่นตัวอะไรเนี่ย
พ่อครัว
อ้าวก็มันมีอาหารด้วยไม่ใช่เหรอ
กูเอาไอ้นี่มาอะไรวะ ไอ้เดาใจมา
อ้าวเยโด กูจะตายแล้วนั่นว่าแหละ ตายเลย แต่ไม่เป็นไรชุบชีวิตได้
มีอยู่กี่อัน
2 อันเหลือ1 อันแล้ว
โอ้ กูมีต้อง44อัน
ไม่ได้กูไม่ได้เทพเหมือนมึง
ก็ต้องเข้าใจตัวเทพจะเวลสิจะเวล68แล้วเนี่ย
เฮ้ยกูวิ่งไวเว้ยได้ของได้ปีกอ่ะ
เรื่องของคุณ
เดี๋ยวคุณจะเอาปะเดี๋ยวผมให้
ไม่เป็นไรครับ
จริงเหรอ
เว้ยเจ็บ เจ็บ โอ้ย
คุณรีบๆมาเหลือคุณคนเดียวนั้นเนี่ย
โอเค
อ้าววนกลับมาที่เดิมเยดโดแล้วครับเยดโดแหละ ซอยยิกยิกเลย
ตายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวช่วย โอ้ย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  กูไม่ช่วยมันละ โอ้ย
อะไรเนี่ย XP เท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
2,000
อ๋อฮะ
เออถือว่าเยอะอยู่
อ้าว จะตายแล้ว เฮลมีพีษ
กูยังไม่ตายเลยเนี่ย จะตายเหมือนกัน ซันมี่ เอ้ยมึงไปช่วยซัม มี่
แป๊บนึงเดี๋ยวกูเก็บแป๊บนึง แดกอาหารแป๊บนึง
เอาย้อนกลับมาที่เดิมทำไมวะ
มาเก็บอาหารเด็ก
แล้ว ทำหน้ายิงเหยาแล้วก็เดินกลับไป เอาละเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรวะ
No.
โอเค เอื้อ นัดเดียวจอด
เฮ้ยเราลืมอะไรไปอย่างนึงหรือเปล่า ลืมท่านผู้ชมไปหรือเปล่า
ก็คุยอยู่ แชทไม่ได้พูดถึงท่านผู้ชม นะเขียบ ทุกวันนี้กูอัดได้แค่6 นาทีนะเว้ย
อ๋อฮะ
ไม่ใช่เล่นเกมอ่ะอัดได้ถึง
อ้ำอยู่ไหนเนี่ย
แป๊บดิมึงตามมา เดี๋ยวพาไปละล้า
แล้ว มึงรอกูด้วยมานี่ อ้ำมานี่
เย้ วิ่งเร็วเปิ้มอ่ะวิ่งหน่อยเดียว
อ้าวเฮ้ย มานี่เจ โอ้ยผ่าดงน้ำดงหญ้า
กูมั่ววะ ได้ยินเสียงปะ
นี่เสียงอะไร
ไม่มีอะไร
เฮ้ยทำไมทางมันตันแค่นี้วะ คือว่า ไม่ทางมันตันนะ
ชิบหายแล้ว
ไม่มีทางไป
3 รอบด้วย
ด่านนี้สร้างมาไงวะ
มึงอะสร้างมาไง
แล้วกูก็ตายแล้วเดสมอลเล่แล้ว
เลือกทำไมด่านเนี้ยมาจอยด่านกูก็ได้ไม่ช่วย
มึงช่วยกูก่อน
ช่วยเอง
กูช่วยเองก็ได้ ไอ้เหี้ยของ
นี่มันด่านบอสเหรอวะ
น่าจะใช่ด่านบอสนะ
นั่นไง
นั่นไง วนอยู่ตั้งนาน
เหี้ย
เหี้ย เฮ้ยพูดคำหยาบไม่ได้เด็กดู
ขอโทษครับ <laughs> มา
เด็กดูผู้ใหญ่ดูวะ
นี่ไม่ได้ใช้แฟลชอัด ใช้แคนตาเซียอัดนะครับ
โอเค
จอมันจะครึ่งเดียวเอง เอื้อ ยังไม่ตาย
มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกัน
ทำหน้ายิงเหยาแล้วก็เดินกลับไป
ทำไมมันตีแรงจังเลย
แตกเรียบ โอ้ power 1,200กว่า
โอ้โห จะอัพแล้ว เฮ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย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 
อัพแล้ว
มา โอ้ย มาหนึ่งหนึ่งกับคุณไฟโอ มาเลยครับ
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ ชอบชอบ
ขอร้องขอ
นั่นไง
ชอบเดี๋ยวก็ตายห่ากันหมดเลย
พอดีผมเป็นคนพันอึดครับ
อึดอัดเหรอ
เห็นเบเกอร์มาแล้วจ้า
อ้ามคุณมานี่หน่อยดิ อ่ะ
ใจเย็นๆ กูโดนตันอยู่เนี่ย ไปไป
ตอนนี้อยากได้มานานมากเลยอ่ะ
ไม่มีมานา
จัดการเอง
โอ้โห คุณเวลแล้วเนี่ย
เอล54
โอ้ย กูน่าสั่งแฮมเบอร์เกอร์มาตอนนี้ ด้านรถแม่งเสือกมาเร็ว
เฮ้ย
ป่ะ
ทางนี้
เฮ้ย ระวังกับระเบิดนะ
ผมรู้
นั่นไง มึงโดน เยี่ยกล่อง เบคฟัด
เฮ้ย บุกเฟ่เว้ย <laughs>
เฟยอะไรมึง
เฮ้ยทำ ปั้นนี่มันไม่ได้เลยวะ
ถึงด่านบอสแล้ว
เล็กด้านเดียว
แม่งจะ10 นาทีแล้วนะ
อ่ะฮะ
แต่ก่อนที่กูอัด Dungeon Rampage นี่ 6 นาทีเอง
อุ้ยบอส มาไม่เคยถึงบอสเลย อันนี้
บอสนี่กูผ่านมาตั้งนานแล้วไอ้ตัว
เหรอ
แม่งถึกใช้ได้เลยอะ มันถึกพอดี กูก็เลื่อนเวลพอดี
แล้วกูก็ตายพอดี <laughs> มาช่วยกูก่อนได้ปะ
ทำไมแม่คุณกากอย่างนี้เนี่ย ไม่ต้อง ผมช่วยเหลือตัวเองได้ครับ
โอเคครับ
นัดเดียวจ่อ เป็นไง
ไม่แบ่งเพื่อนเลยเนาะ หรือเพื่อนคนนี้ไปเลยไง
ไม่ลืมหรอก ว้า
เก็บเรียบ ผมเก็บคนเดียวแหละ
เก็บตังค์ใช้ได้เลื่อนเวลแล้วกู
<laughs> เหรอ ผ่านแล้ว งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ โอเคนะ
ยัง
เหรอ
นี่ เวล66ดูดาบในตำนาน
โอ้โห200ไอ้นี่200ไอ้นี่ เท่าไหร่วะ หนึ่งแป๊บแป๊บ เท่าไหร่วะ
1,000
1,200
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ